สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆบาสนะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่หยุดมาเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็จันทร์ วันนี้วันอังคารแล้ว เพื่อนๆพี่ๆคะ ออกกำลังกายกันบ้างไหม ค่ะ ตัวบัสเองนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบการออกกำลังกายเลยค่ะ จริงๆนะ บัสมีความรู้สึกว่าการออกกำลังกายเป็นอะไรที่น่าเบื่อ แล้วก็ไม่มีความสุข แต่โชคดีค่ะ ที่ครอบครัวของบาสอะค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่ของบาสอะค่ะ จะชอบออกกำลังกายมากเลย ตอนที่คุณพ่ออยู่อะ คุณพ่อตอนหนุ่มๆอะนะคะ คุณพ่อก็จะเป็นนักตะกร้อค่ะ คือคุณพ่อชอบเล่นตะกร้อนะคะ แล้วก็มาฟุตบอลค่ะ ส่วนคุณแม่นะคะ ก็จะชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ คุณแม่เนี่ย จะวิ่งนะคะ ตอนที่พวกเราเนี่ยอยู่บ้านเดิมที่เราอยู่กันนะคะ สี่คนพ่อแม่ลูก แล้วก็อยู่บ้านในเขื่อนภูมิพลนะนะคะ ก็คุณแม่ค่ะ ก็จะวิ่งรอบเขื่อนเลยค่ะ หนึ่งรอบนะคะ เขาเรียกรอบแคมป์นะ ก็ ห้ากิโล คุณแม่แบบวิ่งชิวๆ วิ่งสบายเลยอะค่ะ แต่ตัวบ้านะคะ ไม่ชอบออกกำลังกาย แต่ด้วยความที่มีคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ คอยประกบอยู่นะคะ แล้วก็คุณแม่เนี่ยค่ะ ก็คือบังคับ ต้องใช้คำว่าบังคับเลยนะคะ ให้ว่ายน้ำนะคะ ก็เลยชอบกีฬาว่ายน้ำมากกว่ากีฬาอื่นๆเลยนะคะ ก็อย่างอื่นก็ไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็มีว่ายน้ำที่ที่พอทำได้บ้างอะค่ะ ก็ไม่ถึงกับเก่งมากอะนะคะ ทีนี้บาจะพูดเข้าเรื่องของพวกเราเลยนะ เพื่อนๆพี่ๆ บาจะถามว่าอะไรที่ทำให้เพื่อนๆพี่ๆเปลี่ยนความคิดจากการไม่อยากออกกำลังกาย เป็นออกกำลังกายกันบ้างคะ มีแนวคิดยังไงกันบ้างในการกระตุ้นให้ตัวเรามีไฟและมีความสนใจที่จะออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆ โดยไม่หมดไฟอะค่ะ วันนี้นะคะบาจะมาบอกว่าตั้งแต่ที่มีโควิดอะเนาะ เออ แล้วบาก็ได้เรียนแพทย์แผนไทยอะค่ะ พอเรียนไปเรื่อยๆนะคะ บาก็ลดน้ำหนักได้อะนะคะ แล้วก็เชื่อมโยงไปกับ อ่า การใช้ท่าฤาษีดัดตนนะคะ แล้วก็มารวมกับโยคะนะคะ แล้วก็เมื่อสองปีที่แล้วอะค่ะ บาสก็ไปแข่งว่ายน้ำด้วยอะค่ะ ถึงแม้จะแพ้ก็ตามนะ เออ นั่นแหละ ทีนี้บาสก็ค่อยๆลดน้ำหนักมาเรื่อยๆ ก็พยายามหาแรงดึงดูดในตัวเองนะคะ แล้วก็หาความอยากที่จะเป็นเรื่อยๆแบบกระตุ้นนะวินัยให้เราอยากออกกำลังกายอะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ จนมาเป็นวันนี้ค่ะ วันที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นวันนี้นะคะ ก็ยังไม่ผอมลงมากอะนะ แค่ลงบางส่วนนะคะ แขนก็ยังใหญ่อยู่นะคะ แต่ว่าใส่เสื้อผ้าพอถ่ายรูปออกมาเนี่ย ดีขึ้นจริงๆค่ะ ก็เลยจะบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าหาแรงไฟกระตุ้นให้เราอยากออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆนะคะ คิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยทำให้เรามีสุขภาพดี อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะ ส่วนของแถมที่ได้จากการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสวมเสื้อผ้านะคะ ได้สวยนะคะ ถ่ายรูปออกมาเนี่ย ยืนเรียงกันในแถวเพื่อนนะคะ เราจะดูดีนะ จริงๆ ไม่ว่าคุณจะหน้าตาสวยหรือว่าธรรมดาเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเรามีหุ่นที่ที่ดีนะคะ การออกกำลังกายไม่ต้องเข้ายิมก็ได้เนี่ยอยู่บ้านก็ออกได้แบบบาสนะคะ นั่นแหละ ถ้าเราออกกำลังกายแล้วเราแบบดูแลร่างกายนะคะ พอเรายืนแล้วถ่ายรูปนะคะ จากภาพเดิมที่เราไม่กล้าถ่ายเพื่อนๆ เราจะให้เพื่อนบังแล้วเป็นฉากใช่ไหม เราจะอยู่ข้างหลังโผล่มาแต่หน้าอะไรอย่างเงี้ย เราเขิน เรากลัวเขาจะเห็นว่าเราอ้วนอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นค่ะ แล้วช่วงนี้ค่ะเพื่อนๆพี่ๆ พี เอ็ม สองจุดห้า มาเยอะด้วยนะคะ จะบอกเพื่อนๆพี่ๆว่า ในการออกกำลังกายที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆออกกำลังกายแบบไหนกัน ยังออกในที่โล่งอยู่หรือเปล่าคะ หรือว่าออกใน ยิมนาสติก หรือว่าออกที่บ้าน ยังไงก็แนะนำบัสมาบ้างว่ามีการออกกำลังกายยังไงนะคะ ในการต้องผจญ ผจญ <laughs> พี เอ็ม สองจุดห้า โดยที่เราไม่ได้รับผลเสียมากมายอะค่ะ ช่วยบอกไอเดียบ้างนะคะ จะได้แชร์ไอเดียกันนะคะ ระหว่างเพื่อนกับเพื่อนค่ะ โอเค วันนี้ชวนคุยนานแล้ว ห้า นาทีแล้วเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ ในการต้องผจญ ผจญ <laughs> กับ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ สุขภาพแข็งแรงมาจากร่างกายที่แข็งแรงและมีวินัยค่ะ จากหมอบาส TTM ค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ